สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามใน Taam Maa GER นะคะ ครั้งนี้เป็น Christmas Vlog เรามาเริ่มต้นกันวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ วันนี้คือเดินทางจากดุสเซลดอร์ฟมาถึงบ้านแม่สามีนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ Stuttgart มาถึงปุ๊บ ก็ต้องขับรถออกมารับเป็ดค่ะ ใช่ค่ะ นางมาสั่งเป็ดเอาไว้ ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ต้องจองเป็ดกันล่วงหน้าค่ะ แล้วมันเป็นเทศกาลแข่งการกินเป็ดห่าน แล้วก็ไก่งวงค่ะ ก็แล้วแต่บ้านนะคะ แต่ที่บ้านนี้คือกินเป็ดค่ะ ปีนี้ เขาจะมีบูธที่เอาไว้รับเนื้อโดยเฉพาะนะคะ ไปถึงปุ๊บเราก็รอเจ้าหน้าที่มารับ แล้วเขาก็จะไปเอาเนื้อที่เราสั่ง ก็หลังจากนั้นเขาก็หยิบมาให้ เนี่ยค่ะ เป็ด โอ้โห กี่กิโลเนี่ย เจ็ดกิโลได้มั้ง ใหญ่มากคุณ แต่กินกันสี่คน ก็คิดอยู่นะคะว่าจะหมดไหมเนี่ย อืม ต้องมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ นางบอกว่าสลัด ผักเผือกไม่มีไม่ได้ซื้อต้องซื้อตุนไว้ เพราะซูเปอร์จะปิดค่ะ ใช่ค่ะ ปิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตอนบ่าย เป็นต้นไปจะเปิดอีกทีก็น่าจะเป็น ยี่สิบเจ็ด มั้งคะ เอาละค่ะ ไม่เป็นไร เราก็เลือกผักที่น่าจะเอามาทำสลัดได้นะคะ อ่ะ หนึ่ง แตงกวา สอง ปาปริก้าค่ะ อ่ะ แต่ต้องใส่ถุงนะคะ แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักก่อน แล้วก็มันก็จะออกสติกเกอร์ราคามาให้ค่ะ อ่ะ กดตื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 ด แล้วมันก็จะออกป้ายสติกเกอร์มาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแปะค่ะที่ถุงค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สลัดก็มีตามที่เห็นนะคะ ไม่ได้หลากหลายวาไรตี้เหมือนที่บ้านเรา โดยมากก็จะมีมะเขือเทศ ผักสลัดทั่วไปค่ะ ปะว่าแล้วเราก็จะไปจ่ายตังกันที่แคชเชียร์ค่ะ แล้วก็ได้กลับบ้านกันสักทีเนาะ เหนื่อยเหลือเกินกับการมาช้อปปิ้งนะคะ มาถึงที่บ้านก็ยังไม่ได้กินข้าวทันทีนะคะ ต้องเอาต้นคริสต์มาสมาแต่งมาจัดวางกันก่อน แบกขึ้นมาชั้นสองของบ้านค่ะ แล้วก็ยาวเกินไป สูง สองเมตรห้าสิบ ก็ต้องมาตัดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะตั้งไม่ได้อะ พอตั้งเสร็จก็ต้องมาแยงแยงพองพองมองดูกันว่าเฮ้ยมันตรงหรือยังมันเบี้ยวไหม แล้วก็เอาตัวเนี้ยค่ะหนีบหนีบใช้เท้านะคะ เป็นตัวที่หนีบตัวเอ่อมันจะหนีบลำต้นของต้นคริสต์มาสเอาไว้นะคะ ไม่ให้มันล้ม แล้วก็เลยก็ต้องเติมน้ำลงไปเพื่อเลี้ยงต้นคริสต์มาสให้มันยังคงสดสดแล้วก็อยู่ได้นานนะคะ อ่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ต้องมาตัดตะข่ายออกอีกนะคะ โอ้ยคุณ และอยากบอกนะว่าไอ้ใบต้นสนเนี่ย คุณเอาเข้าไปพุ่งเข้าไปกอดแบบเนี้ยนะ อือหือ เจ็บค่ะ มันแยงค่ะ เออ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ต้องมาเอาตาข่ายออกดึงให้ใบมันบานออกมานะคะ พักเอาไว้ค่ะ ยังไม่แต่งนะคะ แต่งวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ต้นไม้อะค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลากินข้าวค่ะ รอแม่สามีอบเจ้า Leberkäse นี่นะคะ นางซื้อสำเร็จมาค่ะ แล้วก็เอามันอบลงไปในเตาค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง โอ้ยกว่าจะได้กินหน้ามืดมากค่ะคุณ หิวมาก แต่บอกเลยนะคะว่ามันอร่อยค่ะ ถึงจะเค็มก็ตามเถอะ เจ้านี้นะคะ ไม่ควรจะกินเยอะ เพราะอาหารเยอรมันค่ะคุณ เอะอะอะไรก็เค็ม ไม่รู้มันจะเค็มไปไหนนะ แต่เอาเป็นว่าได้กินเจ้า Leberkäse ที่อบใหม่ๆเนี่ย มันอร่อยมากค่ะ แล้วก็กินคู่กับ Senf หรือมัสตาร์ดนะคะ เข้ากันมากสุดๆ ดูควันสิคะ อือหือ สุดยอด ถ้ามันสามารถส่งกลิ่นส่งเสียงรสให้ไปได้นี่นะ อยากเหลือเกิน แต่มันทำไม่ได้นะคะ อ่ะ ดูกันไปก่อนแล้วกันนะ ใครดูตอนกลางคืนหิวๆก็ทนกันไปด้วยนะคะ แต่มันอร่อยจริงๆค่ะ และเขาต้องกินคู่กับเบรเซลค่ะ เป็นเบรเซลที่ทำมาจากชวบิชนะคะ มีความแตกต่างค่ะคุณ และนี่เป็น original สามีกินของที่อื่นไม่ได้เลยต้องกินของบ้านตัวเองเท่านั้น แล้วดูนะคะ นี่คืออบใหม่ๆ ร้อนมากคุณ ร้อนชนิดที่ว่าแบบ โอ้โห จับทีนี้คือมีสะดุ้งอะค่ะ คือไม่สามารถหยิบมากินได้ทันที จะเอาเป็นว่าความแตกต่างนะคะ สามีอธิบายให้ฟังว่าเบรเซลที่ดีเนี่ย หนึ่ง
Das ist, nicht, ist jetzt keine wunderschöne, aber hier, der crunchy Part.
Dog the small อ่า
Und dann hier dick.
Where dick wo
Ja, siehst du doch.
อ่า
Hier ist soft und hier crunchy.
โอเค the best thing อือฮึ
So, es hat verschieden.
จากนั้นเราก็มากินคุกกี้คริสต์มาสกันนะคะ นี่คือทั้งหมดที่แม่สามีเป็นคนอบเองค่ะ พลาดไม่ได้ก็คือ Spingerle ล่อลวงด้วยคุกกี้ไปแล้ว มาต่อกันด้วยค่ะ เหมือน Käsekuchen นะคะ แต่ไม่ใช่ใส่ครีมชีสนะคุณ เขาใส่ Quark แทน แล้วก็พื้นข้างล่างนี่ก็คือใช้ตัวพีช โอ้โห คุณเอ๋ยดิจะจะเป็นครีมชีสหรือจะไม่ครีมชีสดิฉันก็กินไม่ไหวนะคะ เพราะตัวนี้เอาจริงๆก็คือมันมีความหนักแน่นในอีกแบบหนึ่ง Quark เนี่ย เอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างกับครีมชีสนะ เออ แต่ถ้าถามคนเยอรมันเขาตอบไม่ได้หรอกค่ะ ว่ามันต่างกันยังไง วันนี้จบวันไปก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
เอ้ย มาแบบงงๆอ่ะ ก็ได้มาเดินเที่ยวใน Tübingen
Das ist Reutlingen.
อ้าว Reutlingen อ้าว
Natürlich, wieso kommst du auf Tübingen? <laughs> Reutlingen. Hast du im Auto noch gesagt? Auch
So here we are in Reutlingen อันนี้คือจัตุรัสนะคะของเมือง ตลาดคริสต์มาสไม่มีแล้ว Es gibt keine Weihnachtsmarkt mehr.
Äh,
แล้วเขาก็ Wo ist der Turm?
Welcher Turm?
Tour.
Da.
อ๋อ เขาเป็นเมืองเก่านะคะ แล้ว
Aber wir können andere Tor. Komm, der, der ist auch schön.
อ่า เฮียนี่ อันนี้ค่ะ อุ้ย
Gehen wir die Gasse.
ตายละเห็นถังสีสีส้มเชียนี่ค่ะเมืองเขาจะมีเอกลักษณ์ ก็คือจะมี
Das ist schön.
เหมือนหอคอยประตูนะคะ ประตูหอคอยสิ เดี๋ยวเราจะไปที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ก็คือ ตรอกที่แคบที่สุด in Deutschland
Auch Olivenbaum. Guck.
oder
Hä?
am jetzt
In, in der Welt.
in der Welt อ๋อไม่ใช่ ที่
Glaub schon.
สั้นที่สุด ไม่ใช่สิ เป็นตรอกที่แคบที่สุดในโลกค่ะ เฮียนี่ค่ะ มาถึงละโว้นี่นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เย้ค่ะ World Record
Because of an old. Oh my God. Gab es das?
อันนี้เขามี ติวโทก
Was ich.
แคบมาก สุดยอดอะ <laughs> เขาว่าอ่าที่เนี่ยมันเกิดว่ามีไฟไหม้ทั่วทั้งเมืองนะทั่วทั้งเมืองในปีอ่า siebzehnhundertsechsundzwanzig ในปี หนึ่งเจ็ดสองหก
Ja.
นะคะ ก็เนื่องจากว่ามีคนทำเพราะว่าเทียนมันไหม้ แล้วมันก็ลามจาก shoemaker ก็คือชื่อฟิเดริกดูดนะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับนิโคลัสเคียเชอร์ ก็คือมันก็ลามไปทั่ว แล้วมันก็ไหม้ทั่วทั้งเมือง มีคน citizen นะคะ เจ็ดพัน คนเนี่ย ก็คือเป็น homeless ไปเลย จากที่เขาไฟไหม้หมดเมืองเขาก็มาสร้างเมืองกันใหม่ แล้วปรากฏว่าพอสร้างไปเสร็จเนี่ย บ้านแต่ละบ้านมันก็ ที่เขาก็แบบเหมือนติดกันมากอะ่ะ สุดท้ายก็คือไอเนี้ยเป็นอันนี้นะคะ ก็คือกลายเป็นแบบถนน ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซน แล้วถือว่าเป็นถนนที่แคบที่สุดของโลก อันนี้เราจะเดินกลับไปตรงบริเวณโบสถ์นะคะ อันนี้นะคะเป็นร้าน Konditorei ก็คือร้านขายขนมเค้กขนมหวาน ขนมทุกชนิดมามีช็อกโกแลตด้วย ร้านนี้ก็คือเป็นร้านขึ้นชื่อของเมืองเลยนะคะ โอ้ เจมอามุชเชล
Das ist das Specialty, der Reutlingen Specialty.
อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของรอยลิงเกนเป็นขนมปังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงไม่รู้ Können können man probieren
Langweilig, trocken.
สามีบอกไม่ต้องกิน langweilig มาก Es gibt
Okay, ein bisschen süßer, okay.
อุ้ย
Aber das ist gut.
อุ้ย
Apfelkrapfen.
Kaufen wir
Ja,
Toll Hallo Aber hier ist es auch sehr lieb.
das ist wie Donut, sowas.
Ich
Also beides?
Ja, hast du?
Okay.
Hast du Geld?
Ja, ja, natürlich.
นี่นะคะร้านนี้ใครมาเนี่ย
Uh, riecht schon nach Glühwein.
แนะนำให้มาร้านนี้ Sommer นะคะอ่ะเข้ามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็เจอนี่เลย ค่ะ
Das ist das gute Früchtebrot.
อืมชวาอา ดี
Das ist, sieht gut aus. Nicht das, was wir haben.
อันนี้คือ Schnittbrot นะคะ ที่คุณแม่สามีเคยส่งมาให้แล้ว สามีบอกว่าอันเนี้ยคือดูดีมาก Wie viel kostet das? Achtzehn สิบแปดยูโรค่ะคุณ เฮ้ยแต่หนาแน่นหนักมาก มาแล้วนี่ของ Stollen นะคะ Stollen ที่นี่แต่พวกเราไม่กิน we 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 essen das nicht weil es ist super trocken ก็คือไม่กินเพราะไม่ชอบ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือตึกนี้ เป็นตึกที่สวยมาก แล้วก็จะเป็นรูปภาพของคนที่เป็นช่างในอดีต Wie viel?
Was will was?
Wie viel die Handwerker? Zwölf oder?
Das weiß ich nicht.
อันนี้ค่ะ เป็น
Von vier bis zwölf, ja.
น้ำพุ ที่มีช่างทั้งหมด สิบสอง ประเภทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดินวนให้ดู This one is a
Fassmacher, der macht Fass.
อ่า für die Wein
Ja, Wein, alles.
อันนี้คือคนที่ทำถังโอ๊กนะคะ
Hm.
ส่วนอันนี้เป็นอ่า wie heißt nochmal
Weiß ich nicht.
เหมือนซื้อขายของแบบพวก
Kauf.
เครื่องช่างหรืออะไรสักอย่าง คือมันไม่มีบอกนะว่าทำอาชีพอะไร ส่วนนี้เป็น shoemaker นะคะ
Hm.
This one is is why the oh
Das ist halt schmutzig, da ist Tempo drin.
also แล้วนี่ก็คือ Metzger คนฆ่าวัว Und hier ตอบไม่ได้ค่ะ อาชีพอะไรงงเหมือนกันน่าจะเป็นแบบ
Keine Ahnung, genau.
tailor คนขายของ และนี่คือ
Weinmacher.
คนเก็บองุ่นนะคะ และนี่ก็เป็นช่างทอ และนี่ก็เป็นช่าง ช่างทำอ่าเครื่องตีเหล็ก ช่างเหล็ก ส่วน hier อ่า Leder เหรอ
Hm, genau.
อันนี้ก็คือคนที่ทำหนังสัตว์มาทำ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะ แต่แบบเออ ส่วนอันนี้ก็คือ Kleidung ก็คือเป็น Schneider ก็คือช่างเย็บผ้าตัดผ้า Und hier
Das könnte auch Leder sein, weil er diese, diese Haut wegmacht hier.
อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือ Bäckerei นะคะ
Hm.
นี่คือ นี่
Muschel.
แล้วก็ Muschel here it's too fish here
Hm.
อันนี้คือสิ่งที่ควรมัน แล้วก็ข้างล่างนี่คือเป็นน้ำพุครับ
Craft, Craftworks Union
อืม
Center.
บ้านหลังนี้เนาะ this house นะคะ แล้วเขาก็จะมีรูป เช่น อันเนี้ย ก็จะเป็นรูปทุกคนที่ทำอาชีพ เป็น crafting นะคะ มีทุกอย่าง ก็ mission complete ค่ะ ดิฉันได้เสื้อผ้าสี่ตัวของสามีใส่กางเกงในนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะว่าวันนี้จะทำอะไรกันบ้างนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ภารกิจต่อมาก็คือการพับที่เช็ดปากค่ะ ก็แม่สามีบอกเลยว่าไม่ต้องเอา complicate เอาง่ายๆนะอยู่ แต่สวย เอาละสิ อากูช่วยฉันด้วย ก็เปิดอากูได้เว็บนี้มาค่ะ ข้อลายน่ารักนะ ออกมาเป็นอย่างนี้คุณ ดูสิ ดิฉันทำลายดาวเข้าเซตมาก ดูนะคะ สวยค่ะ วางไว้อย่างนี้ โอ้โห ดูดี ดูดี นะคะ ถ่ายมุมเต็มค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ได้เวลาตกแต่งน้องต้นสนของเรา แปลงโฉมต้นสนได้สวยมากค่ะคุณ ให้รางวัลดีเด่นคุณสาไปเลยนะคะ นางเป็นคนทำเองค่ะ หลังจากใช้แรงงานกัน คนนึงแต่งต้นคริสต์มาส อีกคนนึงพับกระดาษเช็ดปากก็มาแรงงานทำห่อของขวัญนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวตอนหกโมงเย็นเราก็จะกินอาหารสำหรับวันคริสต์มาสอีฟกัน มาดูกันค่ะว่า <laughs> จะรอดหรือจะไม่ เดี๋ยวดูนะคะสภาพ ส่วนที่เราจะห่อก็มีตัวนี้นะคะที่ซื้อเมื่อเช้า อันนี้ก็คือซื้อเมื่อเช้านะคะ อันนี้ของแม่สามี อันนี้ก็ห่อเป็นถุงใหญ่เลย และอันนั้นคือที่แม่สามีห่อค่ะ มาอยู่ที่นี่หัดห่อของขวัญและผูกโบไว้จะเป็นสิ่งดีสุด อืม สวยไหม <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ Hello ทุกคนก็จัดองค์ทรงเครื่องนะคะ แต่งตัวให้สวยงามพร้อมกับ Christmas Eve ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน แล้วก็สักพักก็น่าจะร้องเพลงตามธรรมเนียมของบ้านนี้นะคะ แล้วก็ก็จะแกะของของขวัญกันค่ะ มาดูกันนะคะ Christmas Eve ที่เยอรมัน บรรยากาศเป็นไงบ้าง
Das machen wir wieder Päckle auspacken.
มาแล้วนะคะ เชิญ
Station hat da drüben. Ach, scheiße.
Servietten raus.
โอเค
Schade.
อย่า
Du machst, okay.
Also, Prost, schöne Weihnachten.
Ja, Prost.
จู
O Tannenbaum, o Tannenbaum.
Das so
Dankeschön.
Ja, Aline.
Pralinen vom Lindt.
Das ist für dich. Das ist gut, wenn du das in der Leitung machst.
Das ist für dich.
Von mir?
Ja.
Genau. Oder ja schon, aber
เป็นยังไงบ้างคะ คลิป Heiliger Abend หรือ Christmas Eve ที่เยอรมนีหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ วันนี้ตามไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามในตามมาเจอนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า
Äpfel, Zwiebel, Petersilie.
ของเดือนธันวาคมเป็นวันที่ฉลองคริสต์มาสค่ะ
Und
แม่สามีก็เลยจัดการอบเป็ดนะคะ เราอยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างเป็ดกับห่านเป็นยังไง นางก็ตอบว่าเป็ดเนี่ยไขมันมันจะน้อยค่ะ ส่วนห่านเนี่ยจะไขมันเยอะกว่า เราก็โอ้ ดีงาม ว่าแล้วนางก็จัดการยัดไส้นะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังทำการปิดตัวตัวตรงก้นของกะของเป็ดนะคะ โดยการใช้ตัวตะขอค่ะกับเชือก
Und dann kann man salzen, Pfeffer
ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นกา รอบเป็ด
und dann kommt es in den Ofen.
แบบสไตล์ ฝรั่งนะคะ
Dann muss es mit Honig, mit Orangensaft,
ก็สามารถหาสูตรกันได้ ง่ายๆ
mit allem nachher begießen.
แล้วก็ ตามไม่ได้ขอสูตรนางตรงนี้นะคะ แค่รู้ว่าใช้เวลาในการอบก็ปาเข้าไป เก้าสิบ นาทีแล้วค่ะ
Mann, weg.
หลังจากทำการปิดก้นเป็ดแล้วนะคะ ก็มามัดตาสัง อุ้ยไม่ใช่สิ ก็เรียกว่าก็มามัดตัวขาตัวปีกให้มันอยู่ติดกันนะคะ เพื่อให้ไม่ให้มันเด้งออกจากกัน ส่วนตัวเชือกที่ไว้ใช้อบเนี่ยก็ตัดเมื่อตอนที่อบเสร็จแล้วค่ะ ก่อนจะเข้าอบก็วางนางในถาดอบนะคะ ตกแต่งให้เรียบร้อยค่ะ ด้วยการใช้พวกต้นกระเทียมหรือเปล่าดิฉันไม่มั่นใจนะ ต้นหอมพวกใบต่างๆ แครอทมันฝรั่งอะไรก็ว่าไปนะคะ จริงๆเขาต้องมีน้ำซอสด้วยแหละ แต่อันเนี้ยแม่สามีบอกปาดเนยเข้าไปเลยเธอ ปาดเนยเข้าไปเยอะๆ จริงๆมันก็ไม่เชิงจะเป็นเนยนะ มันเป็นเนยอีกชนิดหนึ่งที่สำหรับทำอาหารค่ะ โอ้โห คุณเขาปาดเข้าไปดิฉันก็ อือหือ ปาดเยอะจริงหนอ ไขมันกูจะอุดตันไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ สูตรนางเอาตามที่นางชอบเนาะ แล้วก็จับนางเข้าเตาอบค่ะ ในช่วงการอบเนี่ยก็จะมีการเติมน้ำซอสด้วยนะคะ มีการราดน้ำซอสด้วยแม่สามีบอกมา ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ อ่ะ ผ่านครบเวลา เก้าสิบ นาทีนะคะ ดูสิคะ หืม น่ากินมากเลย แล้วเขาทานคู่กับอะไร Knödel อันนี้เป็น Rotkohl นะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำเกรวี่หรือน้ำสต๊อก แล้วก็คือน้ำต้ม ต้ม Knödel ค่ะ นี่ค่ะ ก่อนจะเอามาเสิร์ฟก็ต้องมาวัดนะคะ อุณหภูมิของเป็ดร้อนพอหรือยัง เพราะถ้าเกิดมันไม่สุกก็ต้องอบกันต่อ ส่วนนี้คือโต๊ะอาหารนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมถือเป็นวันฉลองคริสต์มาสอย่างแท้จริง นี่ค่ะ อาหารพร้อมเสิร์ฟ ดูดีไหมคะ น้องเป็ดคือดูดีมาก Knödel ที่ทำเองนะคะ ทุกอย่างทำเองหมดเลย เอ่อ Rotkohl ไม่ได้ทำเองนะคะ ไปซื้อสำเร็จมา และน้องเป็ดค่ะ เกรียมไปนิดนึงนะคะ แต่ก็รสชาติโอเคอยู่ เราก็มาจัดการเปิบกันด้วยการเอาตัวเนื้อสะโพกขามาเลยค่ะ อันนี้คือคุณลุงของสามีได้ไปนะคะ ส่วนของดิฉันได้อกเป็ดก่อนจานแรกค่ะคุณ แล้วก็จานที่สองค่ะ ต่อมาจานสุดท้ายโอ้ไม่ไหวแล้วตู และสภาพนี้นะคะ สงครามค่ะ ดิฉันปราชัยให้กับสงครามครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับตามใน Taam Maa GER นะคะ Vlog สุดท้ายแล้วค่ะ วันสุดท้ายของคริสต์มาส วันนี้ก็คือกินเนื้อค่ะคุณ อาหารก็มีความสไตล์เยอรมันค่ะ ผักต้มแล้วก็ Spätzle นะคะ นี่ค่ะเนื้อค่ะ เนื้อยัดไส้ค่ะคุณ บอกเลยว่าแห้งมากนะคะ ส่วนนี้คือผักต้มค่ะ ดอกกระหล่ำผักหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็กินคู่กับสเป Spätzle นะคะ นี่นะคะน้ำซอสราดถ้าไม่มีสิ่งนี้ดิฉันตายแน่นอน จบแล้วนะคะกับคลิปรวมมิตรคริสต์มาส สี่ วันเต็ม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมคลิปของตามนะคะ อย่าลืมติดตามตามในคลิปต่อๆไปนะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ